สีส้มไปไหนวะสีส้มจะบอกนะว่าสีส้มชิ้นสิ้นชี สีดำดูไงก็โจรโจร
ยังไงก็โจร
ไอ้กบเล่นเป็นปะเนี่ย
จะน่ารัก
ยัง
เอาละวันนี้เราจะมา ทำ quest กันนะฮะ ทำ quest โอ้โหมันอยู่กัน เต็มเลยแล้ว
ตะกี้นี่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ใครวะใคร
เฮ้ยใครวะ
เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ใครมันช่างกล้าลงมืออุกอาจขนาดนั้นวะ
มีคนร้อนตัวมีคนร้อนตัวมีคนร้อนตัวเลยจ้า
สีแดงเป็นแดงเป็น
เอ้าดูดิดูมาโยนให้เราเฉยเลยสีเหลืองอยู่ในห้อง
สีแดงเป็น
ไอ้ขาวมันร้อนตัว
ไม่ ประเด็น
อยู่ในห้อง
เอาประเด็นคือ Among Us อีกแล้ว Among Us ตายอีกแล้ว
ไม่สีแดง
ขาวไอ้ขาวมันร้อนตัวเออไอ้ขาวมันร้อนตัว
เอาร้อนไม่ได้อะไม่ได้เปิดแอร์ไง
ไอ้ขาวมันร้อนตัว
โหวตใครโหวตใครกันวะเนี่ย
ไม่ถึงสีแรก
อ้าว
ไอ้ขาวมันร้อนตัวจะจัดเลย
สีแดงเป็น
ร้อนยังไงวะร้อนยังไงวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กดผิดนะฮะ กดผิดไอ้สัตว์แม่งไปฟันเลย แต่ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่
2,000 years later.
เอาไม่รีบมาแก้
ไอ้
ขาวเป็นเลยเนี่ยแล้วดูหน้าตา
ขาวอะไร
ก็ฆาตกรอยู่เลย
บอกแล้วเขาเป็นฆาตกร
บอกแล้วไอ้ขาวมันน่าสงสัยมาโถ
แล้ว ก็มาสงสัยสีเหลืองนี่นะสีเหลืองไม่งอยู่เฉย
ไม่แล้วเมื่อกี้
ไอ้ขาวมันร้อนตัวจัดๆเลยเมื่อ
เผลอ
แล้ว
กี้
ไอ
สีเหลืองเห็นแล้วไม่ report อ่ะ
ๆไม่ตอนที่เห็นน่ะเห็นสีแดงแล้วคือคุณทำ quest อยู่เข้าใจป่ะแล้วหน้าจอมันก็บังใช่ปะล่ะ
แต่เป็นสีเขียว
แล้ว quest คือ quest รูดการ์ดยังทำ quest อยู่เลย
ไม่เมื่อกี้มือมันลั่น
ไม่เห็นเลยนะ
ไปฟันสีฟ้าเมื่อกี้กำลังจะกดดู map ไงกดดู map ปุ๊บมือมันลั่นไปฟันสีฟ้าตาย
ก็แบบรอคอยแบบคนฆ่าอยู่
ตาย
ข้ามเองอะ สีเหลืองไม่เห็นอะไรวะเนี่ย
เออ
ไม่เห็น
เนียน
ทำด้วย
อย่างเนียนอะ <laughs> นี่ใช่เลยเนี่ย แต่งตัวก็ใช่แล้วเนี่ย กดโหวตแม่งเลย
เดี๋ยว
<laughs> ผมเจอฆาตกรแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเนี่ย
เร็วไป
<laughs> สีม่วง สีม่วง
เดี๋ยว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 
ใครเห็นอะไรใครเห็นอะไร
สีม่วงไง
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ใส่ไอ้โม่งอ่ะดูก็รู้แล้วว่าฆาตกรกูโหวตเลยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิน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 
เดี๋ยว อย่างนี้ได้เหรอ
ตี
ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันเดินไปไหนเลย ใจเย็นนะเพื่อน
ไม่รู้ว่าโหวตแล้วอ่ะ
แล้วแล้ว
กาย
โหวตแล้
ขอถาม
ได้เลย
วสีม่วง
เหตุผลถามเหตุผล
เอาเหตุผลหน่อยเราเหตุผลหน่อยทำไม
สีม่วงใส่ไอ้โม่งครับดูเหมือนฆาตกร
อย่าไปเกิน
แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ รูดการ์ดอีกแล้ว จืบ ผ่านโอ้โห โคตรโหดรอบเดียวผ่านเลยครับ ทำไมไม่ อ๋อเฮ้ย บริสุทธิ์ <laughs> บริสุทธิ์ สีส้มไปไหนวะสีส้มจะบอกนะว่าสีส้มชิ้นสิ้นชี
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดจากความแค้นล้วน
ดีจัง ต่อไปห้องไฟฟ้า ไปไหนดีเฮ้ย มอยตายนะ <laughs> พี่มอยตาย
ผมอยู่กับพี่เมย์ เลเซอร์สีดำอยู่กับสีขาวชัวร์ อันนี้คือยืนยันได้เลยการันตี
เอาละนะ
โอ้สอง impostor เหรอ
ใครที่ยืนเฉยอ่ะคนนั้นอ่ะเป็น ฆาตกรยังไงล่ะใช่ไหม นะ ไหน what the fuck ยิงปืนนะ เอ้าไม่ยิง เอาไอ้เชี่ย
เห็นไหมพ่อหมูชึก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